จะตายหรือยังครับ
จะตายแล้วครับ
<laughs> ดีใจด้วยนะฮะ
สุดยอดฮะ ครับ
ครับผม
ทำสำเร็จแล้วครับ Congratulation ครับ
ฝันดีครับฝันดีครับ
ว้า
Congratulation ครับ
เย้ สวัสดีครับ
ดู
อ๋อว่าไงอลิสโอ้โหแต่งตัว โว้ครับทำไมชอบอยู่ดึกๆไม่เกี่ยวเลย
ดีค่ะ เพราะว่าเป็นคนถึก
<laughs> มันไม่เกี่ยว
<laughs>
สวัสดีครับเราจะต้องไปทำธุระส่วนตัวครับ
โอเค
โอเคครับโอเคครับโอเคครับสู้ๆหายยัง
เหมือนกันครับ Yes sir
โอเคเก่งมากโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับเป็นไรโทรมาโอเคครับ
โอเคครับ
ครับอ้าวที่รัก
เอาเห็นด้วยเหรอ
เห็นสิหล่อขนาดนี้
เดี๋ยวเขาทำอะไรให้ดู
ทำอะไรคะ
ดูนี่นะดูนี่นะอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs> โอ้ยส่งบอส
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม
เก่งมากเลยพี่นะ
ใช่ไหมล่ะ
อือหือโอ้โห
นี่แน่
โอ้โหโอ้โห เก่งจังเลยแฟนใครทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ยเข่าถลอกหมดแล้วมั้ง
แน่นอน เป็นไงบ้างซ้อม
ซ้อมนิดหน่อยครับกับคนในแก๊งน้องๆในแก๊ง
ขยันจัง
<laughs>
ซ้อมทุกวันเลยปะเนี่ย
ถ้าว่างก็ซ้อมครับเราส่งที่รักเข้านอนไงก็เลยซ้อม
ขยันจังเลยตัวแค่เนี้ย เขารบกวนหรือเปล่าจริงจริงๆบอกเขาก็ได้นะโทรศัพท์ก็ได้
ไม่ รบกวนอะไรจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
ใช่เหรองั้นไม่ต้องซ้อมละห้ามซ้อม
อ่ะทำไม
เห็นบอกว่าจะแต่งงานแล้ว
ก็ไม่ใช่หมายถึงแบบนั้นแบบหมายถึงว่าก็ไม่ต้องพูดแบบนี้แล้วไงก็มีอะไรก็บอกกันก็ได้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาเกรงใจไม่เอา
เกรงใจอะไรอ่ะ
เกรงใจเธอจะตายกลัวเธอจะดุเอาดิก็เอาแต่ใจอ่ะกลัวพี่มิตรจะดุน้องซอ
พี่มิตรไม่ดุหรอกครับทำไม
พูดเรานะครับ
พูดแล้วครับถ้าดุบ้างตอนที่น้องซอดื้อ
อืมไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
สัญญานะว่าหนูจะไม่ดื้ออะ
ไม่ดื้อหนูจะไม่ดื้อ
แน่ใจนะ
อืม
ถ้าหนูดื้อ
พี่จะทำอะไรหนูอะ พี่มิตรจะทำอะไรซอเหรอครับ
อย่าเล่นอย่างนี้
ไหนว่ามาสิ
จะทำอะไร
พี่มิตรจะทำอะไรซอ
พี่มิตรจะทำโทษซอในรูปแบบของพี่มิตรโอเคไหม
ว่ากลัวจังกลัวแล้วค่ะ
คืออะไรคะ
ได้อะไรของเธอเนี่ย
เธอนั่นแหละ
โอ้ยดูดูเขาอุ้มกันด้วยเธอดูนะ
ไหน อ๋อ
เขาไม่ยอมนะ
กรมพระคลัง
เดี๋ยวเขาเดินไปส่ง
กรมพระคลังแหมอุ้มกันใหญ่เลยนะแหม
อุ๊ย ขอแซวหน่อย
<laughs> อุ้มกันใหญ่เลยนะ
เอาคุณเลียวเหรอเนี่ย
กรมพระคลังกรมพระคลังครับ
โกบะคังคืออะไรนะ
สวัสดีครับ
กรมพระคลังคือคนที่ดูแลเงินแก๊งครับ
สวัสดีครับ โกบะคังเหรอ
ใช่กรมพระคลังเขาเอง
โอ้ฉายาใหม่คุณเลียวเหรอเนี่ย
ใช่
กรมพระคลัง
แหมอุ้มกันใหญ่เลยนะเดินกันไม่เป็นแล้วมั้ง
สวัสดีครับ
จริงเธอจริง
หมายถึงแฟนผมใช่ไหม
ใช่ทำไมทำแบบนั้นล่ะฮะไม่ต้องเดินกันแล้วมั้งคะโอ้
จริง
อันนี้หมายถึงแฟนผมใช่ไหม
ยหวานเกินหรือเปล่าหมายถึงตัวเอง
อ๋อ
เล่นคนอื่นไม่ได้แล้ว เข้ากูหมดเลยล่าสุดอ่ะ <laughs> เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับพี่เดียว
ครับผมสวัสดีครับ นี่เขา in love กันเนาะที่เนี่ย
ใช่แปลกมากเลยที่นะเขาอุ้มกันทั่วเมืองไปหมดเลยทำไม
นี่ขาเป็นง่อยหรือไงเดินกันไม่ได้เหรอ
ใช่เดินก็ไม่ได้นะมั้งแปลกๆใช่แปลกมากเลยต้องบำบัดแล้วมั้งเนี่ย
ตะคริวกินขาหรือไง อุ้มจังเลย เธอลงก่อนไหม
ง่วงแล้วเหรอคะ
งอแล้วครับ
ต้องร้องเพลงกล่อมก่อนนอนไม่ได้
อืม ไม่ใช่เด็กนะโตแล้ว
เอา โตแล้วเหรอ
อืม
แย่จัง แม่ร้องเพลงให้ฟัง
โตเป็นหนุ่มแล้วครับ
โตเป็นหนุ่มแล้วเหรอครับ
อืม
โตก็โต
ไปซ้อมต่อเถอะเขาไม่กลัวแล้ว
แล้วจะไปแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวเขาไปด้วย
จ้า
จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไงเอาปะ
ฮะใครบอกเอาอะไรอ่ะ
แล้วไงอ่ะแล้วเอาปะเอาปะล่ะ
ก็ดี ฮะ ฮะ
เอาไม่ใช่เขาได้กิน
พรุ่งนี้เธอได้ลงแข่งเต้นไหมอ่ะ
ให้เอาไนท์ลงครับ
อ๋อเหรอ
ใช
ดี่ดี นี่ไม่ได้ซ้อมกันเลยก็เลยไม่ได้ลง
ไม่เป็นไร
ว่าจะเปิดวงบอยแบนด์มาใหม่ไม่ได้เปิดตัวเลย
มีบอยแบนด์ด้วย
XD Entertainment
แฟนเขาจะเป็นบอยแบนด์ด้วยเหรอ
ใช่
ทำเป็นทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ยมีอะไรที่ทำไม่เป็น
แบ่งแบ่งแบ่ง Sorry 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 ซอกันเน็กกันเน็กขนาดชื่อเพลงยังเป็นชื่อเขาเลยอะ
น่ารักครับพี่
ครับ
ดึกแล้วนะไม่ต้องกินแล้วนะเดี๋ยวอ้วน
อยากกินนม
กินนมหมอ
อืม
ชอบกินนมรสอะไร
หนองโพอ่ะ
ว้าว
นมอัดเม็ด
ชอบนมอัดเม็ดด้วยเดี๋ยวซื้อให้กินนะ
ซื้อทำไม
ทำไม
ในตู้เย็นก็มี
งั้นก็ไปหยิบตู้เย็นที่บ้านกินเลย
หมด
อ้าวสรุปมีหรือไม่มี
ไม่มีแล้วโบเบช่างมันเถอะไม่อยากกินละ
กินไหมล่ะ
มีด้วยเหรอ
เยอะแยะ
เธอพกนมมาด้วยเหรอ
ไม่พกจะไปไงอ่ะ
คนสมัยนี้เราต้องพกนมไปไหนมาไหนด้วยไม่งั้นไปไม่ได้
จะได้โตเร็ว
เป็นกล่องเหรอ
เป็นถุง
เป็นถุงด้วย
ใช่เวลาคิดอะไรอ่ะนมเม็ดที่รักนั่นแหละ
นี่ ฮะไม่
เคี้ยวไงเวลาง่วง
อ๋อมันเป็นถุงที่มันเป็นนมอัดเม็ดนี่เนอะ
ใช่ ถูกเวลาคิดอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้คิดอะไร
เวลาคิดอะไร
ยังไม่ทันคิดอะไรเลยเธอคิดอะไร
คิดอะไรเหรอนั่นแน่อะไรนะ อันแน่คิดอะไรอ่ะ
ไปนอนแล้ว
อ้าว
ไปซ้อมต่อเถอะ
แอบยิ้มแล้วไปนอนเฉยเลย
เฮ้ย
นี่นะวันนี้ก่อนจ๋า
เธอ อะไร
คิดอะไรหรอยิ้มทำไมหรอคิ้ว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 นั่นแน่นั่นแน่
ไม่ได้ยิ้ม
ยิ้มอะไรหรอ อันนั้นนั่นนั่นแน่ที่รักคิดอะไรหรือเปล่า
เธอ ไปซ้อมได้แล้ว
บอกเขามาเดี๋ยวนี้นะ
เขาไม่ได้คิดอะไรจริง
เดี๋ยวจะให้พระลงโทษเธออย่างหนัก
ๆอะไรเขาแค่อยากกินนมกล่องนมผงนม
ก็ใช่ไงก็ทุกคนถามไหมนี่แล้วว่าคิดอะไร
เขาไม่ได้คิดอะไรเขาก็แค่อยากกินนะเขาหิว
แล้วก็ ใช่เปล่า
เขาผิดเองอะ
ใช่ปะคะใช่ปะคะ
เขาผิดเองเขาผิดเอง
ใช่ปะคะใช่ปะคะพี่ลีซอ ใช่ไหมคะโอ้ยอยู่ๆก็ง่วงเฉยเลยอะเข้าบ้านพร้อมกันไม่ได้นอนหรอกบอกให้
งงไงวะ ทำไม เราต้องการอะไรครับพูดมา
อ้าวทำไมอะ
ต้องการอะไรพูดมา
ต้องการอะไร
ถามทำไมคิดอะไร
อ้าวก็คิดไงก็
ก็คิดว่าอยากกินนมกล่องไง
ใช่ก็คิดว่าอยากกินนมกล่องแล้วเธอก็บอกว่าเธอคิดว่าเธอง่วงเธอจะไปนอนก็ได้
ก็อยากกินนมไหม ใช่
ใช่เธอก็พูดแค่นั้นแล้วเธอจะกลุ่มกิ่มกลุ่มกิ่มยิ้มทำไม
เขาไม่ได้กลุ่มกิ่มซะหน่อย
แล้วนั่นไม่ได้กลุ่มกิ่มแล้วเธอเป็นอะไรที่รักเป็นอะไรคะ บอกไม่ไหนเร็วเป็นอะไรคะบอกไม่ไหนเร็ว
ไม่ได้เป็นอะไร เออ
เป็นอะไรจ๊ะ
จะไปนอนแล้ว
ที่รักจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับไม่ได้เป็นอะไร
ที่รักจ๋าเป็นอะไรไหมคะมีอะไรให้ช่วยไหม
เธอดูแปลกๆนะวันเนี้ย
ที่รักกลุ่มกิ่มจังเลยอะค่ะทำไมน่ารักจังเลยอะคะคิดอะไรอยู่หรือเปล่า อ้าวเป็นอะไร น้ำไม่เปียก
เธอแกล้งเขาอ่ะ
<laughs> แกล้งอะไร
เธอแกล้งเขา
แกล้งอะไร
เออถามว่าเขาคิดอะไรเขาคิดอะไรเขาก็บอกเขาไม่ได้คิด
หรอเหรอจ๊ะ
ไปซ้อมได้แล้ว
ก็ไม่ไปแล้วไม่เอาไปส่งเธอเข้านอนก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ ไปนอนก็ได้
ให้เธอน่าสนใจในแค่นี้แต่ฉันทำให้เธอยิ่งกว่าเดิมวันนี้คืนนี้
ไอ้เด็กคนไม่มีมารยาท
right now
วิ่งผ่านต่อหน้าคนกอดกัน
ใครอะ
เจ้าละ
สมอนี่ จะไปนอนดีๆไหมคะหรือว่าต้องเหนื่อยก่อนแล้วค่อยนอน
ไป ไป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 เหนื่อยก่อนยังไงอะ
ต้องเหนื่อยก่อนไหมแล้วค่อยนอน
เราจะไปไหน
เขาพาไปเหนื่อยก่อนแล้วค่อยไปนอน
เราจะวิ่งมาราธอนก่อนนอนเหรอ
ไม่วิ่ง
เอ๊ะไม่วิ่ง
แกงซอ
เต้นแอโรบิกเหรอ โยคะ
ไม่โยคะ
โอ้ยง่วงแล้ว
เธอก็น่าจะง่วงแล้วแหละน่าจะไม่ไหวแล้วแหละ
อืมเอ้ยเขาจะวูบแล้วอ่ะ
โอเคโอเคเขาแกล้งเล่นไปนอนเถอะ เขาไม่เล่นกับเธอหรอกเธอใสๆ
เห็นไหม เธอแกล้งเธอแกล้ง
เดี๋ยวผิดผี
ใส่ๆอะไรพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
เอ้าก็ที่รักเขาน่ารักไงน่ารักตะมุตะมิใสๆ
ขอให้พระลงโทษเธออย่างหนัก
ถ้ามาลงโทษเขาเขาคงไม่สะใจหรอกต้องให้เธอทำต่างหาก
วันนี้เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยแปลกๆนะนี่เล่นอีสปอร์ตจนเพี้ยนไปแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ซ้อมหนักหรือเปล่าโดนตีตรงไหนฝั่งไหนเขาดูซิ
ที่หัว
กระทบกระเทือนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ล้มดังตึ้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 ง ใช่ไหมอือหือ
หมดตัวแล้วจ้า
สมสมสม เตือนแล้วไม่เคยฟังเนี่ยบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับการพนันมันไม่ดี
ใช่ครับ
เอ้ย
คือออกได้ออกนะเว้ยคือไอ้ของพันเนี้ยมันไม่ได้รวยหรอก
แต่ว่ามึงก็เล่นไปหนักอยู่เหมือนกันนะเพื่อน
ฮะ
ฮะฮะเล่นอะไร
เล่นอะไรนะครับ
หมายถึงพวกแบบเวลาเล่นไปร้านเกมอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวที่รักไปร้านเกมด้วยเหรอ
เขาพูดถึงเขาเล่นอีสปอร์ตอะเล่นหนักเหมือนกัน
ใช่ ใช่หมายถึงอย่างนั้นแหละ
ไม้ไม้ไม้มือไม้แบบหนัก
อยู่ในวอร์โซนมันผมเรียกว่าร้านเกมกันครับ
สับใหม่สับใหม่เธอ
ใช่ มัน
อืม
ไปร้านเกมกันไหมไปร้านเกมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ศัพท์วัยรุ่นศัพท์วัยรุ่น อ่ะกูไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน
เจอกันเจอกัน
อืม ดีนะที่รักไม่เล่นหรอกการพนันน่ะถ้าที่รักเล่นเมื่อไหร่เขาจะเอาเหรียญบาคาร่ายัดปากให้เธอกิน
เขาไม่ยุ่ง
นมเม็ดก็ไม่ต้องกิน
ขออนุญาตถามนะครับ
ว่าไงคะ
ตอนนี้อาหารเหลือศูนย์นะครับจะตายเลยไหมฮะเนี่ย
ตายครับผม
โอ้
ได้ครับ
ไอต้องเข้าเลยใช่ไหมฮะ
ไปโรงพยาบาลเลยฮะโรงพยาบาลรอเลยครับไม่ต้องไปโรง
จะตายหรือยังครับ
เออเออผมจะสลบแล้วฮะ
อาหาร
ครับผมขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับ
ฝันดีครับ
วันนี้ครับ
ครับ จะตายหรือยังครับ
จะตายแล้วครับ
<laughs> ดีใจด้วยนะฮะ
สุดยอดฮะ ครับ
ครับผม
ทำสำเร็จแล้วครับ Congratulation ครับ
ฝันดีครับฝันดีครับ
ว้า
Congratulation ครับ
เย้
มีพลุไหมจุดไหมครับ
จุดพลุไหมครับเฉลิมฉลองไหมครับเอาไหมครับ
แล้วทำไมเขาไม่ขออาหารเรา
นั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็ไม่รู้อ่ะนี่นะอะไรก็ไม่รู้แปลกๆเมื่อ
มีคนแปลก
ผมกลับบ้านก่อนเด้อ
กี้เหรอ แบ็คอุ้มเขาไปส่งด้วยน่ะเมื่อกี้เขาไปไหนแล้ว
โอเค
ๆไอ้แบ็คอุ้มใครเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะแบ็คอะไรอะแบ็คไปไหนอะ
ไหน
ก็พี่นิวรอบ้านไง
ลูเซียไปไหนอะลูก
จะไปหาพี่จ๋า
นิ้วไหนนิ้วไหน
นิวยอร์กอ่ะ
อ๋อคือจะไปกับแบ็ค
แอะแอะ
ใช่
ก็พี่นิวบอกให้มารับลูเซีย
มีคนอื่นตั้งเยอะแยะนะลูเซีย
ทำไมอ่ะ
เบิกรถเองก็ได้ไหมจริงๆแล้ว
เลยหมอซื้อยาหน่อยหมอ
เห็นตัวแถวนี้ไหมครับ
อันนี้รถหนู
เนี่ยขับไปเองเลย
อ๋อเหรอขับเองก็ได้ขับเองก็ได้ขับเองได้นี่เราอะเออ
ได้
อ่ะแล้วพี่แบ๊กอ่ะ
เออเดินขับเองไม่เป็นไร
ฝากดูแลแบ็คด้วยนะคะ
<laughs>
เสียไปเร็วพี่นิว
มันกินเยอะหน่อยนะ
เอ้ย
รอนาน
อันนี้พี่หนู
ผมกินไม่เยอะบอส
อ๋อโอเคครับ
และที่สำคัญอันนี้น้องผม
ไม่
รักกันนานๆนะคะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมต้องร้อนตัวด้วยมึงอะแบ็คเออกูแค่บอกว่าดูแลกันหน่อยก็เป็นพี่น้องกัน
ไปไกลๆนี่ไป
บอส
ว่า
ฟังผมดีๆนะ
ว่า
น้องมีผัวแล้ว
อุ้ย ทำไมพูดงั้นน่ะ
ผัวก็
ไม่เป็นไรเขาน่ารักดีมีผัวอีกสักคนหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกแบ็ค
ไอ้ขวดอ่ะ ผัว
โอ้โห
ไอ้ขวดอ่ะบอส
ที่นะงั้นเขาขอได้ไหม
ฮะหมายถึงว่า
เสียเร็วเสีย
ไม่มีอะไร
เนี่ย
ขออะไร
เร็วๆเสียเร็วๆให้เขาหวานกัน
เปล่า ไป
เธอ
นอนไปนอนแบ็ควันนี้วันนี้วันนี้ครับ
เจอกันครับบอสบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขออะไร
เอ้าอะไรขออะไร
ขออะไร
อะไรอ่ะอุ้ยชนอุ้ย
เธออยากมีผัวอีกคนนึงเหรอ
อะไรเปล่าไม่ได้พูดเลยเกือบตาย
ก็เธอบอกขอ
เปล่าที่นะอุ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ
มาแล้วเปลี่ยนเรื่อง
ทำไมอ่ะเฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะ
ทำไมเขาดีไม่พอหรือไงมีเขาคนเดียวมันไม่พอหรือไง
ทำไม เขาล้อเล่นโอ้โห
ล้อเล่นอะไร
แล้วเป็นอะไรกันครับเนี่ย โอ้
ถ้าแหวกว่ายมหาสมุทรเขากำลังฮิตกันอยู่
โอ้ แล้วไม่หยุดเลยนะประเด็น
ยังไงเขานอนไม่หลับ
ทำไมอ่ะ
ขออะไร
เขาพูดเล่น
แล้วเขาเล่นด้วยไหมอ่ะเขาได้ยิน
ไม่เล่นเธอไม่เล่นไงก็เธอไม่เล่นเขาก็เลยไม่เล่นแล้วตอนเนี้ย
แล้วความรู้สึกเขาอ่ะ
ความรู้สึกเธอก็คือความรู้สึกเธอเขาไม่เคยทำ
แล้วเขาได้ยินอ่ะ
ก็เธอได้ยินเขาก็ขอโทษไง
แล้วเขาจะหายไหมอ่ะ
ต้องหาย
แล้วเขาไม่หายอ่ะ
เอียงวะเอียงวะอ่า
แล้วเขาลองพูดบ้างอ่ะเธอก็ขอได้ไหม อะไร
ขอตัวสักครู่นะครับ แมนมากแล้วเนี่ยเราเนี่ย ที่รักเขาพูดเล่นอ่ะก็ที่รักพูดอ่ะว่าแบบเริ่มมีอีกคนได้ไหม
ทำไมไม่คุยตรงนี้ไอ้ตรงเมื่อกี้ทำไมไม่คุย
ไม่คุยไม่เอาเขิน
เขินอะไรฮะ
ไม่เอาเขิน
สักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นผัวเป็นเมียกันอยู่ละจะเขินอะไรมีอะไรน่าเขินไม่ทราบ
<laughs> มันเขินนะเขาไม่เคยทำแบบนี้ต่อหน้าใครเท่าไหร่ขนาดกับคนในแก๊งเขายังไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรแบบนี้เลย
อย่าพูดอีกเนาะ
โอเคเขาขอโทษ
เขาห่วงเธอมากเลยนะใครมันมายุ่งกับเธอตายทุกรายแน่ แล้วเธอจะอุ้มเขาท่านี้จริงเหรอมันใช่ท่าอุ้มไหมนะ
เดี๋ยวเธอจะเอาท่าอื่นนะชอบท่าไหนก็บอกดิ
และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉัน
เดี๋ยว
โชคดี ที่เราได้พบกันหนึ่งจากในร้อย หนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทาง